สวัสดีปีใหม่กับ Rockman X DiVE กันนะครับ วันนี้ ใน ช่องของ Official นะครับ บอกว่าไม่มีอัปเดตนะครับ แต่ว่า ก็มีอัปเดตอยู่เนี่ยฮะ สายสัมพันธ์ที่ตัดไม่ขาดกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นอีกครั้งนะครับ ผมเคยเล่นไปแล้วน่าสักประมาณสองปีปีสองปีได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะกลับมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งว่า เราจะจำเนื้อหาด่านได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ เล่น ตัวละครเดิมคือไอโก้คริสต์มาสเพราะว่าผมเนี่ยยังเก็บแกลเลอรี่ไม่ครบครับ ข้อดีของไอโก้คริสต์มาสก็คือ heal ได้ด้วยนะดังนั้น ด่านที่เกี่ยวกับพวกท้าดวลนะครับ เราจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แล้ว เพราะตัวนี้ heal ได้ครับ เรื่องราวก็จะเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ผมขออนุญาตข้ามเร็วๆนะ ก็จะเกี่ยวข้องกับ Rockman นะครับผมริวเซ นะครับ ซึ่ง Rockman ริวเซกับ Rockman เอ็กเซเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องนะ แต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นเนื้อเรื่องที่ต่อกันนะครับ ต่อห่างแบบห่างๆอ่ะ คือตัวละครไม่ได้ใกล้ชิดกันขนาดนั้นนะครับผม Rockman ริวเซนี่ผมได้เล่นน้อยมากนะ ผมเสียดายเหมือนกันแบบโอกาสได้เล่นเกมนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันอยู่ในเครื่องที่ผมหาเล่นยากครับ แต่เขาบอกระบบมันสนุกนะนะครับผม เป้าหมายก็น่าจะเหมือนเดิมนะ ไม่ใช่ดีสตาร์ท เอช พี มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คะแนน ห้าร้อยห้าสิบ แต้มนะ อันนี้เป็นท่า heal นะ อันนี้เป็นท่าโจมตี นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปตามเก็บ ของกันนะครับผม ไอตัวชิปตัวนั้นแหละมั้งที่เราต้องสะสมนะ ผมจำไม่ผิดนะ ไม่ได้เล่นนานมากแล้ว ไอเทมพิเศษอันนี้เราจะได้รับเพิ่มพลังในด่านนี้นะครับผม อ่า ก็เป็นพลัง Link Power แบบ Rockman ริวเซนะครับ ก็มาดูกันว่าจะเก็บได้เท่าไหร่นะ เก็บครบไหมนะครับห้าร้อยห้าสิบนะ มา อ๋อ นี่ได้ร้อยหนึ่งเลยเหรอ อ๋อ แสดงว่าไม่ได้หายากมากครับ ก็คงอยู่แถวๆตามแผนที่นี่แหละ ข้อดีของตัวละครนี้คือโจมตีระยะไกลได้ ถ้าโจมตีเป็นท่าติดตามแล้วก็ heal factor ค่อนข้างสูงนะครับผม อ่า ก็ผมว่าเล่นสบายอ่ะ คือ มือใหม่ก็เล่นได้ครับ อาวุธสองอันนี้คือเป็นอาวุธที่แบบเขาเรียกอะไรนะ a must นะจำเป็นนะครับผม สามัญประจำบ้านเลยก็ได้ได้ครับ เพราะว่ามันใช้ง่ายครับ อ่า เราได้สองร้อยห้าสิบแล้ว ผมว่าน่าจะด่านง่ายนะด่านนี้ไม่มีอะไรนะ ผมจะจำไม่ได้เหมือนกัน โอ้แต่ damage ศัตรูแรงมากครับ คือตีแป๊บเดียวเราหายไปครึ่งหลอดแล้ว เดี๋ยวผมขอยืนฟาร์มแป๊บหนึ่งฮะ ได้ทีละห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ อ่า heal ก่อน นะครับ ทยอย heal ไปเรื่อยๆ ผมว่าน่าจะ เอ้ยล่วงล่วงกะจะระยะผิด น่าจะพอไหวครับ ถ้าทยอย heal ไปเรื่อยๆนะ เอาอ่าข้างล่างนี้มีของอ่ะเดี๋ยวลงไว้ข้างล่างก่อนปึ๊บ เออผมกำลังสงสัยพอดีว่าตัวของไอ้กับไอ้ของขวัญเนี่ยมันมันได้ปริมาณฮิวเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมลองดูนะถ้าสามของขวัญนะครับ ได้ห้าร้อยยี่สิบห้านะเดี๋ยวลองดูว่าถ้าของขวัญมันไม่ถึงจะได้เท่าไหร่นะครับ อ่าไม่มีของขวัญเลยนะครับอ้าวก็ไม่ต่างกันนี่หว่า สรุปว่ามันไม่ได้ฮิวตามจำนวนของขวัญใช่ไหม คือตัวละครนี้เก่งครับเล่นก็ง่าย ถ้าโจมตีก็ดีครับแต่ก็นั่นแหละครับมันอาจจะไม่ใช่ top tier ของของเกมนี้นะครับ นี่ผมจำได้ว่าตอนนี้มีทางลับ ตรงนี้เปล่าวะ โอเคตรงนี้ฮะครบแล้ว ศัตรูโจมตีแรงมากครับแต่ว่า เราเล่นไม่ยากมากเพราะว่าเรามีฮิวไงถ้ามีมีฮิวนะโอ้โหเกม hard mode อะบอกเลยนะครับคือเกมนี้จริงๆเล่นยากมากนะ Rockman X DiVE อะ สำหรับคนที่แบบ มือใหม่มาเล่นนะบางด่านที่บอกโอ้โหเล่นยากมากจะชนะยังไงนะครับคือศัตรูยิงแรงมากอะเราต้องแบบคอยกะจังหวะหลบให้ดีเลยครับแต่ด้วยความที่เกมอะเขาออกแบบมา ช่วยผู้เล่นด้วยการของมี item บ้างมีอัปเกรดอ้าวล่วง นะครับมันก็ทำให้ตัวของการเล่นนะครับมัน easy mode นิดนึงเพราะว่าอาวุธอะไรต่างๆมัน support การเล่นเยอะมากครับ อ่าอันนี้ ได้หกร้อยแล้วก็คือครบแล้วสิ อ้าวก็เกินแล้วสิเนี่ยต้องการห้าร้อยห้าสิบเองไหมเหรอ แต่ข้างบนนี่มันมีอะไร ไม่มีครับหลอกครับ อย่างนี้เจอบอสแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิด สู้บอสแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรฮะด่านรอบนี้ก็น่าจะง่ายๆครับ ดูว่า damage เข้าเท่าไหร่ดีกว่าเพราะว่ามันจะส่งผลต่อการทำให้เราต้องยอมตายไหมนะครับเออเขาห้ามใช้ restart ในการผ่านด่านนี่หว่าลืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Rogue นะครับผมไม่พึ่งพาใครจึงเรียกว่า Rogue นะครับ อ่อนนะ Happy Birthday Merry Christmas Happy New Year นะครับชนะได้แล้ว ก็ถือว่าเก่งนะแต่เผอิญตัวเรามันคล่องตัวกว่าท่าก็โกงกว่านะครับก็ชนะได้ นะครับยุคสมัยของ Rockman จะเป็นยังไงนะครับฝากไว้กับทุกคนนะครับ เพราะว่า Rockman ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในสภาวะที่ไม่ออกภาคใหม่มาพักหนึ่งแล้วจริงๆแล้วก็เพิ่งออก Rockman สิบเอ็ดไปแหละแต่ว่า ก็ภาคอื่นก็ไม่ออกไง แล้วตอนนี้มี เอ็กเซ นะครับ Anniversary มาก็จริงแต่ว่า เราก็อยากได้ Rockman ที่เป็น ไอ พี ใหม่ๆเนาะ เราก็ลุ้นกันตลอดว่าจะได้ ไอ พี ใหม่ๆของ Rockman เมื่อไหร่นะครับ เพราะว่ามันทำให้รู้ว่า Rockman ยังไม่ตายฮะ แต่นั่นแหละครับ ความท้าทายของ ตระกูลนี้ครับ มันเป็นตระกูลที่ อาจจะไม่ได้ทันยุคทันสมัยยุคนี้แล้ว ยุคนั้นอาจจะใช่สนุกดี แต่ยุคนี้คนอาจจะชอบแบบเกมแนวเนื้อเรื่อง narrative เข้มๆนะครับ แล้วก็มีเรื่องของตัว story ที่ ให้อะไรหลายๆอย่างนะครับ Rockman เป็นสูตรสำเร็จที่เรียบง่ายนะครับสำหรับคนที่ ชอบ story เรียบง่าย แต่อนาคตนะครับ ก็ไม่แน่นอนนะฮะ Rockman อาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ ผมก็เอาใจช่วยอยู่นะครับ ถ้าไปใน way ที่น่าสนใจได้ก็ดีนะฮะ คือหมายถึงไปใน way ของ Rockman ที่ มีความลึกขึ้นหรือตีโจทย์ใหม่ retheme หรืออะไรก็ตามนะครับ อาจทำให้ Rockman มีจุดกำเนิดหรือว่าเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งที่ไปได้อีกก็ได้นะครับผมก็เอาใจช่วย Rockman ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ว่าจะมีเกมภาคใหม่หรือเปล่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ครับผม คลิปหน้าเจอกัน บ๊ายบาย